ก็ขอสวัสดีนะครับท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผม วันนี้นะก็ อยู่กันในช่อง Bas Channel B เหมือนเดิมนะฮะ วันนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายที่ผมจะได้พูด ในส่วนของคลิปนะฮะ คือทำไมผมคิดว่าอันนี้คลิปเป็นคลิปสุดท้ายหนึ่งเลย ยอดวิวผมตกนะฮะ คือเมื่อก่อนผมเคยบอกว่ายอดวิวผมตกผมจะเลิกทำช่องไปใช่ไหม แต่ตอนนั้นผมก็คือยังทำต่อ ก็คือแบบว่ายอดซับในตอนนั้นคือเพิ่มกระฉูดขึ้นมานิดนึง ก็คือผมก็มีกำลังใจมาแล้ว แต่มาในครั้งนี้ ยอดซับผมไม่ถึง10มันไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะ แต่ว่า มันเกิดเหตุการณ์หลายอย่างที่ทำให้ผมต้องเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นการลงคลิป หรือการยกเลิกทำ Minecraft ไปเลยเนี่ย ที่ผมเคยบอกไปเนี่ย มันกระทบหลายด้านเลยนะ ทั้งเรื่องเกี่ยวกับการลงคลิปที่เคยวางแผนไปว่า จะลงคลิปตลอดเวลาอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้ลงนะฮะ ก็มาลงทางเพจเหมือนเดิม แต่ว่าเพจผมก็ไม่ได้ลงอยู่ดี เพราะฉะนั้นคือทั้งสองด่านคือสองด่านนี่คือเป็นศูนย์นะ บอกเลย แต่ในความเป็นจริงผมก็ไม่อยากจะเลิกทำด้วยซ้ำ แต่ถ้ามันจะเป็นจริงๆผมก็ต้องเลิกทำนะฮะ ถึงมันจะเป็นสิ่งที่ผมฝันมาตลอด3ปีเนี่ย ผมก็ต้องเลิกทำ มันไม่ได้เป็นตามที่เป้าหมายตั้งไว้อะ คือ3ปีอาจจะต้องได้ประมาณสักแสนซับอะ ต้องได้แน่ๆ แต่มาตอนนี้มันไม่ได้แล้วอะ คือถ้าผมตั้งใจเนี่ย ยังไงมันก็ได้ใช่ปะล่ะ แต่นี่ผมไม่ได้ตั้งใจไง ความไม่ตั้งใจนี่แหละ มันนำพาไปสู่ความชิบหาย คือบอกเลยว่าผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ ณ ตอนนี้คือ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไป ก็เลยคิดว่า จะไม่ทำคลิปต่อแล้ว มันไม่มีคอนเทนต์ใดๆที่สนุกสนานแล้วก็ ตรงใจผมเลยอะ ตรงใจแค่อย่างเดียวคือ Minecraft แต่พอผมกลับมาทำ ถึงในคลิปจะไม่มีใครมาคอมเมนต์ แต่ภายนอกผมเยอะ มีคนมาคอมเมนต์ คำด่า คำจา คำพูดนี่แหละ ทำให้ผมท้อแท้ คือง่ายๆว่าไม่มีใครที่ทำด้วยกันกับผมอะ คือผมพูดจริงๆนะ ผมไม่เก่งเลยสักอย่างเลยนะ ไม่เก่งทั้งเรื่องเกม Free Fire RoV ทำไมผมต้องเลื่อน ทำไมผมถึงไม่เล่น หนึ่งเลยผมไม่เก่ง แรงไม่ดีเอาง่ายๆคือผมไม่สามารถที่จะเล่นกับใครได้ เพราะผมเป็นคนหัวร้อนง่าย ในคลิปทุกวันเนี่ยที่ผมลงคลิปเนี่ย ผมเป็นคนประเภทแบบว่าหัวร้อนแบบหัวร้อนเฮฮาใช่ไหมแต่ในภายหลังเนี่ยผมหัวร้อนโมโหร้าย เป็นคนโมโหร้ายนะครับไม่ใช่เป็นคนโมโหแล้วก็เฮฮาเสมอไปนะครับ ผมบอกเลยตรงนี้ มันมีบางฉากหลายฉากมากที่ผมตัดออกไปหนึ่งในนั้นคือการโมโหร้าย ที่ผมไม่อยากจะให้คลิปผม drop ก็เพราะว่าไอ้เรื่องโมโหร้ายนี่แหละ แต่ว่ามันก็ถึงเวลาที่ผมก็ต้องบอกเนาะก็คือผมก็บอกไปแล้วแหละว่าเป็นคนโมโหร้าย ถ้าใครไม่ชอบผมโมโหร้าย ถ้าใครไม่ชอบว่าผมเป็นคนอย่างนี้เลิกติดตามผมได้เลย ผมพูดเลยนะฮะ มันไม่มีอะไรเสียแล้วอะนอกจากผมจะต้องให้พวกคุณอะเลิกติดตามผม แค่นั้นแหละ170 175 ซับเนี่ย ก็ขอบคุณมากนะสำหรับบางคนที่ติดตามผมมาตลอดเวลานะฮะ คือก็ต้องขอโทษด้วยนะสำหรับผมที่ผมพูดความจริงอะ พูดตรงไปหน่อยก็ต้องขอโทษกันด้วยนะฮะ แต่มันก็ต้องพูดอะเพราะว่า ยังไงก็คือคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายที่ผมจะได้พูด แล้วก็จะไม่ได้ยินเสียงผมอีก ถึงจะไปหาทางเฟซทางเพจผมก็ทำ BCB ผมก็จะไม่ลงแล้ว ผมก็แค่ลงโพสต์คอมเมนต์เฉยๆแต่ก็จะไม่ลงอีกนะฮะ ส่วนเฟซบุ๊กผมก็ลงชีวิตประจำวันผมแต่ก็ จะไม่ได้เห็นหน้าผมอีก ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนติดตามผมอะ จะมีเห็นหน้าผมอีกไหม แต่ก็คือได้เห็นหน้าผมเหมือนเดิมแต่ว่าผมก็จะ ไม่ได้โลดแล่นในสังคมของ caster อีกแล้ว นะฮะ หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ อธิบายเกี่ยวกับ การไม่ลงคลิปของผมว่าทำไมถึงผมหายไป นานขนาดนี้ และก็จะนาน ไปเลยนะฮะ หวังว่าทุกคนคงจะคิดถึงผมนะ ไม่มีอะไรได้อะไรเสียแล้วอะนอกจากผมจะต้องเลิกทำ ถ้าผมบอกว่าตั้งหลักเนี่ยยังไงผมก็ต้องมีเวลากลับมาทำ แต่นี่ผมก็มาตั้งหลักหลายรอบแล้วแต่ก็ตั้งหลักไม่ได้สักที เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาต้องปล่อยแล้ว นะฮะ งานเลี้ยงย่อมมีวัน งานเลี้ยงไม่ใช่ละ งานเลี้ยง ก็ต้องมีต้อง โหย งานเลี้ยงก็ต้องมีวัน คือเอาง่ายๆนะฮะงานเลี้ยง ก็มีเลี้ยง แต่วันจากลายังไงก็คืออำลากันอยู่ดี ของผมก็เช่นกันนะฮะ วันนี้ก็ ขอลากันไปก่อนนะฮะ แล้วหวังว่าทุกคนคงจะคิดถึงผมนะฮะ ลาก่อน